ทันทีที่ก้าวเข้าไปในเขตโบสถ์อุณหภูมิในกระพลันลดลงถึงแม้ดวงอาทิตย์จะยังคงอยู่กลางฟ้าประตูไม้ที่มันหนาและก็หนักก็เปิดเองอย่างเงียบงันเสียงกลอนที่คลายตัวเหมือนกับใครบางคนรอเธออยู่ข้างในในโบสถ์เนี่ยก็มีแท่นบูชาแตกหักและทางลงห้องใต้ดินที่ถูกผนึกด้วยตรานักบุญเธอใช้ชะแลงงัดมันออกกลิ่นเน่าของเวลาแต่ทศวรรษพวยพุ่งขึ้นมาและที่นั่นท่ามกลางห้องใต้ดินก็คือโลงไม้ที่ถูกผนึกด้วยตะปูสีเงินและก็จารึกลาตินว่า Vallum Nigra Claude Daemonium หรือว่าผ้าคลุมสีดำผนึกปีศาจไว้แต่สิ่งที่มันน่ากลัวกว่านั้นก็คือภาพวาดฝาผนังรอบห้องนักบวชในผ้าคลุมสีดำเนี่ยก็ยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนที่กรีดร้องเขาไม่ได้ช่วยพวกเขาแต่ว่าเขากำลังกลืนกินพวกเขาอยู่เขาหยิบผ้าคลุมขึ้นมาด้วยมือเปล่าทันทีที่สัมผัสเธอเนี่ยก็เห็นภาพซ่อนในหัวพิธีกรรมเลือดคำภาวนาที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าผ้าคลุมนั้นเย็นจนเกือบจะเหมือนน้ำแข็งแต่มันเต้นอยู่ในมือของเธอเหมือนยังมีชีวิตอยู่คืนนั้นเธอกลับไปที่ hotel และฝันของเธอก็เปลี่ยนไปเธอยืนอยู่ในโบสถ์แต่ว่าอยู่ในอีกยุคสมัยหนึ่งผู้คนสวดมนต์เป็นภาษาประหลาดบนแท่นบูชาก็คือเด็กหญิงตัวเล็กในชุดสีขาวและนักบวชในผ้าคลุมสีดำกำลังยกมีดขึ้นมาเหนือหัวทุกคืนต่อจากนั้นฝันก็กลายเป็นความจริงเธอลุกขึ้นมายืนในโบสถ์ตอนตีสามโดยที่ไม่รู้ตัวเสียงของเธอในพูดภาษาลาตินในบันทึกเสียงที่ไม่ได้เปิดเงาของเธอในกระจกเริ่มขยับช้ากว่าตัวจริงโคลอี้สืบค้นบันทึกเก่าในโบสถ์ร้างและเธอก็เจอกับสมุดนักบวชที่มีชื่อว่าฟรานซิสเดโรสผู้ก่อตั้งโบสถ์แห่งนี้ฟรานซิสทำข้อตกลงกับบางสิ่งในนามของศาสนาเขาขอพลังในการรักษาโรคระบาดแต่พลังนั้นมาพร้อมกับการสังเวยวิญญาณของมนุษย์และผ้าคลุมเนี่ยก็คือผนึกผ้าคลุมไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่มันคือกรงขังปีศาจผู้ที่ใส่มันจะกลายเป็นร่างทรงของฟรานซิสไปตลอด